激しいマフィアが箱を壊し。
ท่านคะ ข้าได้ขายฟีเจอร์ของที่ท่านต้องชอบชัวร์ กำลังลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ แถมเป็นกระเป๋ารุ่น Limited Edition ด้วย ท่านน่ะแหละ นี่มีอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่น ยังมีโอมาคาเสะ ที่งานนี้ท่านไม่ควรพลาด งานมาก่อนไหม คีย์บอร์ดที่ท่านทักแชทกับที่ร้านไว้ ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะท่าน แต่ของข้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆ มันเหมาะกับท่านเหมาะกับท่านเยี่ยมเลย ให้ท่านได้กินค่ะ งั้น ก็เก็บให้หมด จบไหม
นี่ท่านแก๊งข้างๆกำลังบุกมา สงสัยจะมาตัดงบ
ท่านคะ ถึงเวลาต้อง collab แล้วล่ะ แล้วจะให้ collab กับใคร ก็ collab กับ เอ็กซ์ ยู โอเค
ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สั่งได้ทุกอย่างบนโลกออนไลน์ พอยต์แลก cash back สูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รับโค้ดส่วนลดออนไลน์ได้ทุกเดือน
Mission completed. เอ็กซ์ยู บัตรเครดิต ดิจิตอล